สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC น้องเชียร์เด้อค่ะเด้อ อีกเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ จะถึงเวลา 18 นาฬิกา ก็จะถึงเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งกับน้องเชียร์ ฑิฆัมพร จะได้มารีวิวสินค้าชาเม่ร่วมกันนะคะ ก็มีทางบอสโจเข้ามาเป็นตัวร่วมนำกิจกรรมนี้เนาะค่ะ พี่น้อง หลายๆ คนอาจจะค้นหาช่องว่าช่องทางที่จะเบิ่ง แล้วก็จะซื้อสินค้านี่ซื้อได้ตรงใด คุณครูแมวเหมียวก็จะปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้เนาะค่ะ ก็สามารถเข้าไปชมในช่องของติ๊กต็อกของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็ทางเพจของชาเม่ไทยแลนด์นะคะ พี่น้องก็สามารถเข้าไปได้ตามลิงก์ที่คุณครูจะวางไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วคุณครูก็จะปักหมุดไว้นำ เพื่อหลายๆ คนสนใจที่จะไปซื้อสินค้า หรือว่าไปเบิ่งในการรีวิวสินค้าของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ อาจจะหาช่องทาง อาจจะหาว่าเบิ่งอยู่ตรงใดน้อ แบบใดแบบใดนะคะ คุณครูก็จะให้อำนวยความสะดวก แล้วก็ให้ทุกคนได้เข้าไปเบิ่งไปชมได้นะคะ เหลืออีก 1 ชั่วโมงพี่น้องคะ ตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็มาถึงทางบริษัทชาเม่แล้ว ก็มีมุกวรพงษ์นะคะ เพิ่นก็ไปต้อนรับ ไปหยังก็ไปติดต่อประสานงานนะคะ เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างชาเม่กับทางทีมงานบอสโจเพิ่นเนาะค่ะ เอา ก็เป็นสิ่งที่เฮาตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นไปนำกัน คุณครูแมวเหมียวก็เว้าสั้นๆ แบบนี้เนาะค่ะ เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะหาช่องทางนะคะ เพื่อยังบ่ได้ติดตามเนาะค่ะ ก็เข้าไปได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ในช่องติ๊กต็อกของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ของเพจของชาเม่จ้า เอา อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ สวัสดีสุผู้สุคนจ้า